นิทานเรื่องดอกกุญแจหลอน ตอนที่หนึ่ง เสียงกระซิบจากห้องใต้หลังคา เมื่อฤดูฝนเริ่มโปรยปรายเด็กหญิงชื่อ ขวัญ และครอบครัวของเธอย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านไม้เก่าแก่ หลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมป่าทึบ บ้านหลังนี้เป็นมรดกตกทอดจากคุณตาที่ขวัญไม่เคยพบหน้า ตัวบ้านเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยกลิ่นอับ และฝุ่นหนา มีบันไดแคบๆที่ทอดขึ้นไปยังห้องใต้หลังคา ซึ่งถูกปิดตายมานานหลายสิบปี แม่บอกว่า อย่าขึ้นไปข้างบนนะ ลูกมันอันตราย พื้นอาจพังได้ แต่ในใจของขวัญกลับเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น คืนแรกในบ้านหลังใหม่ขวัญสะดุ้งตื่นกลางดึกเธอได้ยินเสียงบางอย่าง คล้ายเสียงกระซิบแผ่วเบา ขวัญ ขวัญ ขึ้นมาสิ เสียงนั้นแผ่วราวลมหายใจแต่ชัดเจน พอจะทำให้เด็กหญิงลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้า ช้าด้วยไฟฉายเล่มเล็กในมือขวัญค่อยๆเดินไปที่บันไดใต้หลังคา ไม้แต่ละขั้นส่งเสียงเอียดอาร์ตราวกับกำลังเตือน ให้เธอถอยกลับ ทว่าเสียงกระซิบยังคงดังมาไม่หยุด ขวัญ กล่องของเธออยู่ที่นี่ ขวัญเอื้อมมือเปิดประตูเก่าที่ขึ้นสนิม พื้นใต้หลังคาเต็มไปด้วยฝุ่น และใยแมงมุม แต่ตรงมุมห้องมีหีบไม้ใบเล็กวางอยู่กล่องนั้น เก่าจนลวดลายดอกไม้แทบจะลบเลือน แต่เมื่อขวัญเปิดออก เธอก็พบกับสิ่งแปลกประหลาดภายในกล่อง มีดอกกุญแจเหล็กสีดำเย็นจัดเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง และกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยหมึกจางๆ จงใช้มันด้วยหัวใจที่กล้าเท่านั้น ทันใดนั้นประตูห้องใต้หลังคาก็ปิดปัง ลมเย็นพัดผ่านเสียงกระซิบ หายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจของขวัญที่เต้นแรง เธอหยิบดอกกุญแจใส่กระเป๋าเสื้อ โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ตอนที่สอง ประตูที่ไม่มีใครเห็น ตั้งแต่คืนที่ขวัญพบดอกกุญแจเหล็กสีดำ พร้อมข้อความลึกลับในกล่องไม้เสียงกระซิบ ก็ไม่ปรากฏอีกเลย แต่ความรู้สึกเย็นวาบและความฝันประหลาดกลับเยือนเธอทุกคืน ในฝันนั้น ขวัญมักจะเห็นตัวเองยืนอยู่หน้าประตูบานหนึ่ง ประตูไม้สีดำสนิท ไม่มีลูกบิดไม่มีบานพับ และตั้งอยู่กลางที่ว่างเปล่า เสียงกระซิบ เพียงคำเดียวดังขึ้นเสมอในฝัน ไขมันสิ กลางวันหนึ่ง ขวัญลองนำดอกกุญแจไปเสียบตามประตูทุกบานในบ้าน ประตูห้องใต้หลังคา ห้องครัว ห้องเก็บของ แต่ไม่มีบานไหนที่กุญแจจะเข้าได้เลย ดอกกุญแจดูจะไม่เข้ากับประตูธรรมดาทั้งหมด จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ขวัญเดินเล่นหลังบ้านตามลำพังท่ามกลางสวนรก ชื้นที่มีต้นไม้เก่าแก่ คลุมรอบรั้ว เธอสังเกตเห็นบางสิ่งผิดปกติ เงารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่กำแพงอิฐดูแตกต่างจากส่วนอื่น เงานั้นดำสนิทและลึกกว่าที่ควรจะเป็น เหมือนมันไม่ได้แค่บังแสง แต่มันดูดกลืนแสงขวัญเอื้อมมือไปแตะกำแพงตรงนั้น แล้วต้องตกใจเมื่อมือน้อยของเธอทะลุผ่านกำแพงได้ เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้และพบว่ากำแพงจุดนั้นคือ ประตู ประตูที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ว่ามันมีอยู่จริง มันคือประตูในฝัน มือของขวัญสั่นเมื่อเธอหยิบดอกกุญแจออกจากกระเป๋า มันยังคงเย็นจัด แม้จะอยู่กับเธอมาหลายวัน เมื่อเธอเสียบกุญแจเข้าไปตรงกลางแผ่นไม้สีดำ แกรก เสียงเปิดล็อกดังขึ้น แล้วบานประตูก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ ขวัญก้าวเข้าไปเพียงครึ่งก้าวทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปเธอรู้สึกเหมือนตกจากที่สูงร่างของเธอร่วงลงในอากาศสีเทาหม่น หมูนวลท่ามกลางเสียงกระซิบ เสียงร้องไห้และเงาที่ไม่มีตัวตน จนกระทั่งเธอลงจอดเบาๆ บนพื้นหินชื้นแฉะรอบตัวเธอคือโลกอีกใบหนึ่งฟ้าหม่นตลอดวันต้นไม้ไร้ใบ และเงาคนเดินผ่านไปมาอย่างไร้จุดหมาย บางคนไร้หน้าบางคนมีเพียงเสียงสะอื้นขวัญได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งความหลงลืม เธอกำดอกกุญแจแน่นพยายามไม่ร้องไห้และรู้เพียงว่า การผจญภัยของเธอเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ตอนที่สาม ดินแดนแห่งความหลงลืม ขวัญเดินอย่างระมัดระวังบนพื้นหินเปียก ชื้นในดินแดนประหลาด ฟ้ามืดมัว ไร้ดวงอาทิตย์ ลมเย็นเย็นพัด โชยมาพร้อมเสียงกระซิบ ที่ฟังคล้ายกับเสียงร้องไห้ของเด็กๆ จากที่ไกลๆเธอกวาดตามองไปรอบๆ เห็นผู้คนรูปร่างคล้ายมนุษย์ยืนซึมอยู่เป็นกลุ่มๆ ไม่มีใครพูดไม่มีใครหันมาพวกเขายืนนิ่งราวกับรูปปั้น บางคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ตายซากบางคนเดินวนซ้ำๆอยู่กับที่ และบางคนก็เอาแต่นั่งกอดเข่าพึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้นขวัญได้ยินเสียงกระซิบใกล้ๆหู หนู หนูช่วยพวกเขาได้ไหม ขวัญหันขวับด้วยความตกใจ และพบกับเด็กชายคนหนึ่งใบหน้าเขา ซีดเซียว เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง แต่ดวงตากลับยังมีแววชีวิตอยู่ ฉันชื่อนิด เด็กชายเอ่ยเสียงเบา ฉันก็ติดอยู่ที่นี่เหมือนคนอื่นๆ พวกเขาหลงลืมตัวเองไปหมดแล้ว ที่นี่คือที่ไหนกันแน่ ขวัญถามนิดเงยหน้ามองฟ้า มันคือดินแดนแห่งความหลงลืม ใครก็ตามที่ใช้ดอกกุญแจโดยไม่มีความกล้า หรือใช้เพื่อความอยากรู้อย่างเห็นแก่ตัว จะถูกดึงเข้ามา ขวัญใจเต้นแรง เธอเริ่มสงสัยว่าตนเองก็อาจติดอยู่ที่นี่เช่นกัน แต่เธอยังไม่หลงลืมตัวเอง นิดพูดต่อ เพราะเธอยังจำได้ว่าเธอคือใคร นั่นคือสิ่งสำคัญ ขวัญก้มมองดอกกุญแจในมือ แล้วถามเสียงเบา เราจะออกไปจากที่นี่ได้ไหม นิดอพอยักหน้า ได้แต่ต้องผ่าน เงาแห่งความกลัว มันคือด่านแรกของการออกจากดินแดนนี้ มันจะทำให้เธอเห็นสิ่งที่เธอกลัวที่สุด ถ้าเราผ่านไม่ได้ล่ะ ขวัญถาม เธอก็จะกลายเป็นเงาอีกคนหนึ่ง เหมือนพวกเขา นิดชี้ไปยังเงาร่างไร้ชีวิตรอบตัว ถึงแม้จะหวาดหวั่นแต่ขวัญก็สูดหายใจลึก และเดินตามนิดไปยังเนินเขาเตี้ยเตี้ยที่มีอุโมงค์ดำสนิทตรงกลางหน้าทางเข้ามีป้ายเก่าๆเขียนไว้ว่า ที่นี่คือเงาของเธอ เมื่อก้าวเข้าไปในอุโมงค์ทุกอย่าง ก็เปลี่ยนแปลงขวัญพบว่าตัวเองอยู่ในบ้านของเธอ แต่ไม่มีใครอยู่เลย เสียงพ่อแม่โต้เถียงดังขึ้นรอบตัว เสียงหัวเราะเยาะจากเพื่อนในโรงเรียน เสียงล้อเลียนความรู้สึกโดดเดี่ยวกลัว และเสียใจทุกอย่างถาโถม เข้ามาเงาดำรูปร่างเหมือนขวัญค่อยๆปรากฏขึ้น มันพูดว่า ไม่มีใครรัก เธอไม่มีใครต้องการเธอเธอไม่มีทางหนีได้ ขวัญยืนนิ่งน้ำตาคลอดอกกุญแจในมือเริ่มสั่น แต่แล้วเธอก็นึกถึงใบหน้าแม่ที่ยิ้มให้เมื่อตอนกอดกันครั้งสุดท้าย นึกถึงคำปลอบใจของพ่อเมื่อล้ม และนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งที่เคยแบ่งขนมให้ในวันที่เธอหิว เธอกลั้นน้ำตาสูดหายใจแล้วพูดกับเงานั้นว่า แม้จะมีบางวันที่ฉันรู้สึกไร้ค่า แต่ฉันก็ยังมีค่ากับใครบางคนและฉัน จะไม่เชื่อในคำโกหกของเธอ เงานั้นกรีดร้องก่อนจะค่อยๆสลายไปกับสายลม พร้อมกับแสงสว่างจากปลายอุโมงค์ที่เปิดออกมา ขวัญเดินออกมาพร้อมกับนิดที่ยิ้มให้เธออย่างภูมิใจ เธอผ่านมันแล้ว นิดพูด ประตูต่อไป รออยู่ข้างหน้า แต่จะยากกว่านี้อีกหลายเท่า ตอนที่สี่ เงาลวงและความจริง หลังจากขวัญฝ่าฟันเงาแห่งความกลัวมาได้ เธอกับนิดก็เดินลึกเข้าไปในดินแดนแห่งความหลงลืม ระหว่างทางมีเสียงกระซิบดังแว่วเป็นระยะเสียงเหล่านั้น เรียกชื่อเธอบ้างก็หัวเราะเยาะบ้างก็ร้องไห้อย่างเจ็บปวด ขวัญเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกบางอย่างดึงดูด ความเหนื่อยล้าในใจเริ่มก่อตัวขึ้นช้าๆ ระวังให้ดีนะ นิดเตือน เรากำลังเข้าสู่เขตของเงาลวง พวกมันจะทำทุกทางเพื่อให้เธอ ลืมความจริง ทันใดนั้นหมอกสีดำหนาก็ลอยมาปกคลุมรอบตัวขวัญ เธอกระชับดอกกุญแจในมือ แต่เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอก็พบว่าตัวเองยืนอยู่ในห้องนอนที่อบอุ่น มีพ่อแม่ยิ้มแย้มอยู่ข้างเตียง และเสียงหัวเราะของเพื่อนๆดังมาจากข้างล่าง กลับมาแล้วเหรอ ลูก แม่พูดพร้อมลูบผมเธอเบาๆ ฝันร้ายจบแล้ว พ่อเสริมขวัญ เริ่มรู้สึกอบอุ่นใจสงบ เธอแทบจะเชื่อว่าทุกสิ่งก่อนหน้านี้คือฝัน แต่แล้วเธอก็มองไปที่มือของตนเอง ดอกกุญแจยังคงอยู่ และเย็นจัดอย่างผิดปกติ ถ้านี่คือความจริง เธอพึมพำ ทำไมกุญแจยังอยู่ ในชั่วขณะนั้นทุกอย่างเริ่มสั่นไหวใบหน้าพ่อแม่เริ่มละลาย เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงหัวเราะเยาะ และห้องนอนค่อยๆแปรสภาพเป็นความมืดหม่นขวัญหลับตาสูดหายใจ และพูดเสียงแน่วแน่ นี่ไม่ใช่ความจริง พวกเธอไม่ใช่พ่อแม่ของฉัน ทันใดนั้นเงาทั้งหมดแตกกระจายเสียงกรีดร้องก้องไปทั่ว และขวัญก็กลับมาอยู่ที่เดิม ท่ามกลางหมอกและความเงียบนิดยืนรออยู่หยาดน้ำตาซึมที่มุมตา พวกเงาลอวงอ คือเศษเสี้ยวของความอยากที่เราซ่อนไว้ นิดพูดเบาๆ ถ้าเธอเชื่อพวกมันเธอก็จะหลงอยู่ที่นี่ตลอดไป ขวัญก้มมองดอกกุญแจอีกครั้ง และสังเกตว่ามันเริ่มเปลี่ยนไป มีลวดลายสีทองปรากฏบนตัวกุญแจ ราวกับมันกำลังตอบสนองต่อความกล้าของเธอ ตอนสุดท้ายรออยู่ นิดพูด พร้อมชี้ไปยังบันไดหินทอดยาวที่เพิ่งปรากฏขึ้น ที่นั่น เธอจะได้พบ เจ้าของเสียงกระซิบ และคำตอบของทุกสิ่ง ตอนที่ห้า การกลับบ้านและการเลือกที่ยากที่สุด ขวัญเดินขึ้นบันไดหินที่ทอดยาวรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักขึ้นทุกก้าว แต่ก็ไม่ยอมถอยเสียงกระซิบเบาลงเหลือ เพียงเสียงของหัวใจตัวเองที่เต้นดังและแน่นแน่ เมื่อถึงยอดสุดเธอพบประตูไม้บานหนึ่ง ตั้งอยู่กลางที่ว่างเปล่า ไม่มีผนังไม่มีพื้นไม่มีขอบฟ้า มีเพียงความมืดล้อมรอบ และแสงสว่างเล็กๆที่ส่องจากดอกกุญแจในมือนิดเดินมาหยุดข้างเธอ พูดเบาๆ นี่คือประตูสุดท้าย ด้านหลังมันคือทางกลับบ้านของเธอ ขวัญกำดอกกุญแจแน่นแล้วถาม แล้วเธอล่ะ นิดยิ้มจางๆ ฉันไม่ใช่คนอีกต่อไป ฉันเป็นเพียงเศษเสี้ยวของเด็กคนหนึ่งที่ลืมบ้าน ลืมตนเอง และหลงอยู่ที่นี่นานเกินไป เขาก้มหน้าต่ำ ฉันช่วยเธอได้แค่นี้ ขวัญน้ำตาคลอ เธอไม่อยากทิ้งนิดไว้เบื้องหลัง เธอเอ่ยถาม ถ้าฉันแบ่งแสงจากกุญแจให้เธอ เธอจะไปกับฉันได้ไหม นิดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้าเบาๆ อาจจะได้ แต่กุญแจจะพาออกไปได้เพียงคนเดียวเท่านั้น ขวัญชะงักเสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืด เป็นเสียงเดียวกับที่เธอได้ยินตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเรื่องราวนี้ เสียงกระซิบแผ่วเบาอ่อนโยนปนเศร้า ดอกกุญแจจะพาเจ้าออกจากที่นี่ แต่เจ้าต้องเลือก ประตูเริ่มสั่นเบาๆ พร้อมกับแสงสว่างส่องผ่านรอยแยก ขวัญเงียบงัน เธอรู้ว่าการเลือกครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตตลอดไป เธอมองหน้านิด เด็กชายผู้ช่วยเธอฝ่าความกลัวมาด้วยกัน เธอคิดถึงความกล้าที่เพิ่งค้นพบ และสิ่งที่เธอเชื่อมาตลอด ถ้าฉันออกไปคนเดียว แต่ทิ้งเธอไว้ ฉันจะไม่มีวันเป็นอิสระอย่างแท้จริง ขวัญพูดแล้ว เธอก็ยื่นกุญแจให้นิด เธอกลับไปก่อน นิดตกใจส่ายหน้ารัวๆ ไม่ขวัญ เธอถึงที่นี่ได้เธอควรกลับไปไม่ใช่ฉัน ขวัญยิ้มน้ำตาไหล เธอสอนฉันให้กล้าหาญให้เผชิญหน้าเงาของตัวเอง ถ้าไม่มีเธอฉันคงหลงลืมตนเองไปแล้ว กุญแจในมือขวัญเปล่งแสงเจิดจ้า ทันใดนั้นแสงนั้นก็แตกออก เป็นสองเสี้ยว ครึ่งหนึ่งอยู่ในมือเธออีกครึ่งอยู่ในมือนิดเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง การเลือกที่ยากที่สุดคือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เจ้าผ่านบททดสอบแล้ว ประตูเปิดออกช้าๆท่ามกลางแสงสีทอง ขวัญและนิดจับมือกันแล้วก้าวผ่านไปพร้อมกัน ขวัญลืมตาขึ้นอีกครั้ง บนเตียงของตัวเองในห้องใต้หลังคา ดอกกุญแจยังอยู่ในมือ แต่เปลี่ยนไปกลายเป็นสีใส โปร่งแสงไม่มีรอยหนักอีกแล้ว เธอยิ้มเบาๆ แล้วได้ยินเสียงเคาะประตูห้องแม่โผล่หน้ามา ตื่นแล้วเหรอลูก ฝันอะไรหรือเปล่าเห็นละเมอทั้งคืนเลย ขวัญกอดแม่แน่นแล้วมองไปยังหน้าต่าง แสงอาทิตย์สาดเข้ามาอบอุ่นใจ เธอไม่แน่ใจว่านิดมีตัวตนจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงเงาของจิตใจตนเอง แต่ไม่ว่าอย่างไร เธอได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุด การรู้จักตัวเองและกล้าที่จะเลือกสิ่งที่ถูกต้อง คือกุญแจที่แท้จริง